คลิปนี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่อง Mix and match แต่งตัวยังไงให้ดูดีและเสียตังค์น้อยที่สุด คือเราอ่ะมีแผนจะไปเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อนแก๊งนี้นี่ซึ่งแก๊งเนี้ยคือเป็นแก๊งแบบไม่ได้แต่งตัวเยอะก็แกแบบจะแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทริปเนี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าเราก็จะไม่เยอะเราก็จะเอาเสื้อผ้าที่เราเคยใส่แล้วนี่แหละมา mix and match กัน ตัวเนี้ย เคยใส่แล้วตอนนั้นลุคเนี้ยคือใส่ตัวนี้กับกางเกงขาสั้น ใส่หมวกสีฟ้ามีความเซ็กซี่นิดๆแต่ทริปนี้เราจะไม่เซ็กซี่เพราะว่าเพื่อนเราอะแมนใช่ไหมคะเราก็จะเปลี่ยนลุคเป็นเอาเสื้อตัวเดิม แล้วก็ไปเอากางเกงที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามา mix and match อาจจะเพิ่มกระเป๋ากับรองเท้าเดี๋ยวเราลองมาดู finish look นี้ดูว่าเราจะรอดไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงลุคนี้กันหน่อยนะคะคือเสื้อตัวนี้ตัวเดิมใช่ไหมคะกางเกงตัวนี้ก็ตัวเดิมเหมือนกัน เราเอามาแมทกันแล้วมันก็จะเป็นสีทึมๆใช่ไหมคะเราก็ตัดด้วยกระเป๋าสีเขียวนิดนึงเพราะว่าทำไมต้องเป็นกระเป๋าสีเขียวเพราะเรามีรองเท้า Converse สีเขียวลุคนี้ก็เป็นลุคที่ สบายๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไป ชุดนี้นะเราตั้งใจว่าเราจะไปคาเฟ่ เพราะว่าเพื่อนเราแก๊งเนี้ย ชอบกินกาแฟ ต้องแบบโอเค ดู คูลๆนิดนึง อ่ะโอเคชุดนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะโอ้เสื้อตัวนี้นี่คือทริปที่แล้วเลยเพิ่งใส่ไปนะคะ เราก็จับมาแมทช์กับกางเกงลูกไม้ขาสั้นต้องมาเพราะมาทะเลนะคะชุดนี้ว่าจะไปเดินเฉียวๆแถวทะเลนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยค่ะ ลุคสุดท้ายของเรานะคะก็คือชุดว่ายน้ำคือว่าชุดนี้ก็เตรียมไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าชุดนี้ก็เป็นชุดเดิมที่เคยใช้แล้วอีกเหมือนกันแต่ว่าตอนก่อนนี้เนี่ยเราจะเป็นกางเกงที่เป็นสีแบบเป็นสีลุงๆๆๆเหมือนกันครั้งนี้เราก็ไปหากางเกงมา mix and match มันก็จะได้เป็นลุคที่แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเนาะ ครบแล้วนะคะสี่ลุคของเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะไปเที่ยวนะ ก็ลอง Mix and match ชุดของเราที่เรามีอยู่ ลองกันดูนะคะ จะได้ไม่เสียตังค์ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย